วันพิเศษเพียงปีละวัน เป็นวันเกิดที่เวียนเข้ามา ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. พรประเสริฐโปรดจงนำไป เป็นพรใหญ่จากใจให้มา ปรารถนาให้สุขปลดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. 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 To you. ความสุขมากๆครับจากคริสต์มาส
ร้องกันช่วยกันร้องนะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. ใช่ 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 ขอให้นายกยิ่งลักษณ์มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้กลับเมืองไทยโดยเร็ววันครับ ครับทิศเข็มเป่าเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขนาดฝนตกแดดออกฝนตกสองรอบพี่น้องก็ยังอยู่เหนียวแน่นนะครับวันนี้นะครับเรามาจัด วันเกิดล่วงหน้าพร้อมกับ มาให้กำลังใจท่านนายกทักษิณและอวยพรวันเกิดให้แก่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเราจะมี คลิปตรงนี้นะครับส่งไปให้นายกยิ่งลักษณ์เรานะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาเข้าแถวตรงนี้นะครับ
ถ้าเราจะจัดงานแบบนี้อีกครั้งพี่น้องจะมาไหมครับ มาไหมครับ ขอบคุณมากครับเสียงดังๆครับ เดี๋ยวพี่น้องนะครับ ขอ อีกสักครั้งนะครับขอเชิญมาข้างหน้าเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกครั้ง